เดี๋ยวไปเร็ว
โอเคไป
อ่ะพี่แบงค์ครับช่วงนี้เหมือนได้ทำอะไรใหม่ๆค่อนข้างจะเยอะเนอะพงเพลงอะไรอย่างงี้สตรงสไตล์แบบถือว่าเข้าทางไหมครับ
ชอบครับ ชอบเพราะว่าแบงค์ชอบทำอะไรที่แบบ เราอยากหาอะไรใหม่ๆมาให้แฟนคลับได้ชมได้ติดตามกันอะไรเงี้ยเพราะว่าแบงค์รู้สึกว่าเราลิเกเราแสดงทุกคืนอยู่แล้วนะครับเป็นอะไรที่ทุกคนได้ชมแบบเป็นรูทีนอะ แต่ ก็เลยอยากมีเพลงอยากมีคอนเสิร์ตให้ทุกคนได้เหมือน ดูอะไรใหม่ๆครับและแล้วแบงค์เชื่อว่าคือแบงค์ชอบและก็เชื่อว่ายังไงแฟนคลับทุกคนก็ต้องชื่นชอบเหมือนกับเรา
อย่างตอนนี้คือลิเกก็ใกล้จะเรียกว่า
เป็นการแสดง
เปิดพักฤดูกาลแล้ว
ก็ใกล้จะได้หยุดไปเที่ยวครับอ่าถึงช่วงที่แบบทุกๆปีครับเป็นหยุดประจำปีเที่ยวต่างประเทศครับ
อ่า อ่า ปีนี้ไปที่ไหนนะญี่ปุ่น
ก็จะได้ไปหรือเปล่า ก็ลุ้นอยู่แผ่นดินไหว
วางไว้กี่กี่วันแบงค์
เออ
รอบนี้เป็นมีสองทริปครับ
อ่ะ
อ่าช่วง ต้นเดือนไปยุโรปครับอันนั้นก็ไปทำงานทำงานแล้วก็มีเที่ยวนิดหน่อยครับแล้วก็ช่วงปลายเดือนก็
อ่าฮะ
plan ไว้ว่าจะไปญี่ปุ่นแต่ก็ดูสถานการณ์อีกทีนึงครับไม่กล้าจองอะไรเลย
อัปเดตอยู่เรื่อยๆใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
อย่างเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าได้พักสักทีหนึ่งทำงานหนักมาทั้งปีเรารู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
แต่พักแค่คณะหรือเปล่าแต่เราไม่ได้พักใช่ไหม
อืม <laughs> จริงๆก็ มันก็เหมือน ช่วงทำงานคือแบงค์เป็นคนชอบทำงานอยู่แล้วครับเราก็ทำทำเพราะว่าพอเราทำงานอะไรเงี้ยครับเราก็ได้เก็บเก็บอ่ะเก็บเงินอะไรเงี้ยไว้รอ
อ่า
รอให้มันแบบสุกงอมเต็มที่ครับ
อืม
แล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปพักผ่อนให้เต็มที่เลยไปช้อปปิ้งไป relax อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ดีใจแล้วครับที่ใกล้จะได้พัก
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่ถามถึงทริปญี่ปุ่นหน่อยว่าหนูได้เช็คอะไรถึงสภาพอากาศหรือสิ่งที่เขาแบบทำนายอะไรเงี้ยไว้ก่อนล่วงหน้าไหมหรือว่าซื้อไว้ก่อนนะตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไร
แผ่นดินไหว
ยังเลยครับยังยังจริงๆแล้วยังไม่กล้าจองอะไรเลยเพราะว่าข่าวก็มีมาตั้งแต่แบบช่วงต้นปีแล้วอะไรเงี้ยครับมีแบบอ่านั่นนั่นนี่ทำนายไว้แล้วก็ข่าวแผ่นดินไหว ที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยในในไทยครับก็เลย ใช่ครับเราอยากไปเป็นนักท่องเที่ยวไงไม่อยากไปเป็นผู้ประสบภัย ครับ
อย่างตอนนี้คิวงานยาวถึงปีไหน
ตอนนี้คิวงานเหรอครับมีไปถึงมีจองนะครับจองล่วงหน้าไปถึงปีหกสามแล้วครับ ที่แบบเป็นงานประจำปีอะครับ
เจ็ด
หก
เจ็ดสามเจ็ดสามลูก
อ๋อเจ็ดสามอ๋อใช่ใช่ใช่
โอ้ห้าปีเลยเหรอ
ใช่ครับเจ็ดสาม
ยาวมาก
ครับ
เอองานมันจะปังกว่าเดิมหรือเปล่า
ก็ไปขอเรื่องงานนั่นแหละครับ ขอเรื่องงานขอเรื่องเงินแล้วก็ขอให้มีคนรักแล้วก็ support พวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรไปนานๆครับ
อืมเป็นเป็นยังไงบ้าง
ใช่ยังอยากให้คนรักเรานานๆอย่าเพิ่งเบื่อกัน
บรรยบรรยากาศวันทำบุญวันนั้นเป็นยังไงบ้างเห็นแบบว่าหลายที่เลย
อิ่มอกอิ่มใจครับคือเรารู้เลยนะว่า feel ของการที่เราได้เป็นเจ้าภาพอะรู้สึกยังไงเรารู้สึกแบบอิ่มใจที่แบบ
อืม
เราได้ให้รางวัลแล้วก็จัดงานนู่นนั่นนี่ให้ชาว พื้นที่อะไรเงี้ยครับ ชาวจังหวัดบึงกาฬได้มาชมกันแฟนคลับที่อยู่ทางภาคอีสานได้มาชมอะไรเงี้ยมัน
อืม อืม
อิ่มอกอิ่มใจครับ
อ๋อวันนั้นไม่ได้ไปแบบไม่ได้ไปตั้งใจแค่ทำบุญอย่างเดียวคือไปทำงานเลยด้วย
แล้วก็ดีใจ ครับแบงค์หางานเป็นงานแก้บนครับ
อ่า
เป็นงานแก้บนแสดงลิเกถวายองค์ปู่ดำแสนสิริจันทรานาคราช
อืม
ที่วัดป่ากินรีครับ
ได้มีไปต่อที่ถ้ำถ้ำนาคาใช่ไหม
ใช่ครับพอเสร็จงานแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปขึ้นถ้ำนาคา เป็นครั้งที่สอง
มันจะได้หยุดพักจริงไหมเนี่ย
ก็นั่นก็ เรียกว่าพักผ่อนไหมครับไปขึ้นถ้ำ
เออเหมือนจะเหนื่อยกว่าเดิม
ของงานของเงินไง
แต่ ก็เป็นการนี่ครับพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเอ้ยเราศรัทธาอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปไหว้ปู่ก็สบายใจครับให้ธรรมชาติฮีลใจเรา พักผ่อน
อืม อ่ะขออนุญาตอัปเดตถึงพี่อรชร
ครับ
เป็นไง
ก็สำหรับพี่ชอนนะครับเหมือนเนี่ยล่าสุดเลยที่เหมือนเขา ทรุดอีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับก็เหมือนแล้วก็ถอดใจแล้วว่าน่าจะทำงานกลางคืนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับเหมือนช่วงนี้ก็คืออาจจะแบบยังยังยังไม่มี plan ยังไม่มี plan ที่จะกลับมาแสดงงานกลางคืนแต่ว่า งานช่วงงานกลางวันอีเวนต์ของพี่อรชรนะครับก็ยังเห็นพี่เขาทำได้อยู่แต่เหมือนเหมือนประมาณว่าอดนอนไม่ได้พออดนอน
อ่า
มากๆเข้าหลายๆวันเนี่ยครับก็จะมีแบบมีอาการครับกับ เนื้องอก ใช่ของเขาอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็เหมือนเขาอยากทำงานอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่ออยากให้
ใช่
คนหลายๆคนมองว่าเขาเป็นแบบเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับ เขาก็ คนทำงานมาตลอดทั้งชีวิตอะครับแล้ว เป็นพี่ชอนเขาเป็นคนที่เต็มที่กับการทำงานมากๆเรารู้ได้เลยว่าพอเราร่วมงานเนี่ยรู้แล้วเขาเต็มที่มากๆในทุกๆครั้งแต่ด้วยสุขภาพแหละปัญหาสุขภาพครับทุกคนไม่อยากให้เกิดแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็
อืม
ก็ต้องสุขภาพก็สำคัญถ้าก็ต้องหยุดงานไว้ก่อนเพราะว่าด้วยตัวพี่ชอนเองก็ยังมีคุณแม่เนาะแล้วก็มีลูกหลานอีกมากมายเลยที่เขาจะต้องเลี้ยงดูครอบครัวอย่างเงี้ยครับ
ข่าวพี่ชอนกระทบกับคณะลิเกเราไหมเรื่องคิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
ของขาด ขาด
อ่า
ขาดตัวพี่ชอนไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กระทบครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ พี่ชอนก็ยังไม่ได้มาร่วมแสดงกับทีมศรรามน้ำเพชรนะครับแต่พอมีพี่ชอนเข้ามาเนี่ยก็เหมือนมาเติมเต็มเป็นสีสันมากขึ้นแต่ช่วงนี้ด้วยปัญหาสุขภาพครับหลายๆคนก็เข้าใจนะครับและเข้าใจก็เลยให้ให้พี่ชอนเนี่ยพักรักษาตัวให้ให้หายดีก่อนเราก็ยังอยากให้แบบเอ้ยเขาอยู่กับพวกเราไปนานๆอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าเขาจะต้องได้กลับมาสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆหน้าเวทีได้อย่างแน่นอนครับ
อย่างแบงค์ได้มีโอกาสได้พูดคุยหรือแบบอะไรบ้างไหมครับว่าให้กำลังใจอะไรเขาบ้าง
ก็ให้กำลังใจก็บอกหายไวๆเนี่ยไม่ต้องเครียดครับก็เดี๋ยวพอหายแล้วก็กลับมาแสดงเหมือนเดิมได้
ส่วนเรื่องนี้ค่ารักษาล่ะครับของพี่อรชรเองเขามีปัญหาอะไรไหมครับ
เรื่องค่ารักษาเรื่องนี้พี่ชอนยังไม่ได้มาคุยกับแบงค์เลยครับก็คิดว่าน่าจะอยู่ในในเกณฑ์ที่พี่เขาแบบ
สามารถเอาอยู่
อ่าสามารถเอาอยู่อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเราก็ติดตาม
ใช่ ใช่ครับ
อัปเดต
ก็ ก็มีไถ่ถามเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่ชอนเขาก็ คือเขาไม่ค่อยชอบบอกว่าเป็นอะไร ครับด้วยความแบบขี้เกรงใจนะไม่ไม่เคยบอกใครเลยแบบอย่างเล่นเล่นเล่นอยู่แล้ว ใช่ครับไม่เคยเลย ไม่เคยมารบกวนแบบหยิบยืมหรือขอความช่วยเหลืออะไรเลยอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าถ้าแบบเขาเอ่ยปากหรืออะไรเงี้ยก็พร้อมจะ support ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แน่นอนครับแน่นอนเพราะว่าพี่ชอนกับคุณแม่ดวงแก้วเนี่ยก็รู้จักกันมาโหนานมากตั้งแต่แบงค์ยังแบบเป็นเด็กอยู่เลยนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอาการอะไรที่มันดูหนักไปกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ครับใช่เพราะมันสาเหตุหลักเลยเนี่ยก็น่าจะมาจากอดนอนนี่แหละครับนอนน้อยแล้วบางทีเราชอบแบบขับรถเอง อ่ามีคนขับมาให้บ้างขับรถเองบ้างขับนานๆอะไรเงี้ยมันก็มีอาการ
เกิดอะไรหลาย
ทำให้แบบ
พี่แบงค์ครับขออีกหนึ่งเรื่องครับหลายคนก็ยังแซวอยู่เลยว่าหล่อขึ้นจมูกมาปังทำให้มีงานแน่นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ จริงเหรอครับ รู้สึกไม่ผิดหวังครับอ่ารู้สึก
ไม่ผิดหวังที่ไปทำมาใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ตัดสินใจถูกครับตัดสินใจถูกกับอ่าล่าสุดนะครับที่ไปทำมาอะไรเงี้ย ก็ดีครับถ้าทำมาแล้วแบบงานเยอะแล้วก็มีคนมาชื่นชอบเนี่ยครับก็ถือว่าเรามาถูกทางแล้ว
ตอนนี้ถือว่าเข้าที่หรือยังครับเพราะก่อนหน้านี้ที่เราอัปเดตกันมาแบบเพิ่งเริ่มไปทำมาแค่แบบประมาณแค่สองอาทิตย์เองอะไรอย่างเงี้ย
อืมตอนนี้แบงค์คิดว่าเข้าที่แล้วนะเพราะว่าก็ผ่านมานานมากแล้วครับน่าจะแบบ เกือบเกือบปีแล้วครับ
อืมถือว่าบินไปเกาหลีคุ้มเลยใช่ไหมแบงค์
ใช่คุ้มเลยครับ
ดูยี่ทำนานแล้วเนาะ
ใช่ <laughs> แล้วคิดว่าคุณหมอน่าจะ ไม่ได้กินตังศรรามอีกหลายปี
แสดงว่าไม่มีแผนที่อยากจะทำอะไรเพิ่มใช่ไหมครับเกี่ยวกับใบหน้า
อาจจะ อาจจะเป็นดูเรื่องอื่นครับเรื่องอ่าเรื่องสุขภาพใช่ครับเรื่องผิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกวันนี้แบงค์ไม่ค่อยได้ดูแลผิวหน้าเท่าไหร่ครับแต่งหน้าทุกวันก็คือส่วนมากก็จะนอนครับ
เออแต่
พอว่างก็จะนอน
แต่ความรู้สึกเราก็คิดว่าจมูกมันพาปังไหมครับเพราะว่าความที่แบงค์มีงานอยู่แล้วแต่ว่ามีมีงานไปถึงห้าปีเลยอะไรอย่างเงี้ยที่ติด
เชื่อครับแบงค์เชื่อและเชื่ออยู่แล้วว่า จริงๆก็ไม่ได้ดูโง่เฮงอะไรมากมายนะครับแต่ดูแค่ว่าถ้ามันพอดีและมันเหมาะกับใบหน้าเราครับมันก็พาให้หน้าเราดูดีขึ้นและเราก็มั่นใจด้วยครับมันเกิดจากความมั่นใจมากกว่า
คนชมเยอะไหมครับ
ครับ เพราะ
เยอะอยู่แล้ว
ก็แฟนคลับก็ต้องชมอยู่แล้วครับ
ถือว่าหน้าเด็กลงเยอะเลยเหมือนกันนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมโอเคครับขอบคุณแบงค์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับ